สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ หมอสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ หลายคนกังวลเรื่อง PM สองจุดห้า ซึ่งหมอก็เคยทำคลิปไว้แล้วนะ แล้วก็บอกว่าหมอคะจะรับมือมันยังไงให้ถูกต้องอ่ะ ชีวิตนี้ต้องอยู่กับมันนะ เพราะว่าถ้าทางแล้วมันจะ ย้ายประเทศก็ไม่ได้ เราจะทำยังไง อ่ะ ก็คือเดี๋ยววันนี้คลิปนี้หมอจะมาพูดถึงวิธีรับมือ PM สองจุดห้า ให้แบบเป็นพิษกับเราน้อยที่สุดหรือแบบเอาโอเคเลยอ่ะ แทบจะแบบมีผลกับร่างกายเราน้อยมากๆอ่ะ เราก็เหมือนกำจัดมันออกยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรามารู้กันก่อนว่า PM สองจุดห้า เป็นฝุ่นที่เล็กมาก ขนาดคือน้อยกว่า สองจุดห้า ไมครอน คือเล็กเหมือนกับเส้นผมของเราเนี่ย เส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นผมมาหารอีกเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ เท่าอ่ะ คือมันซึมแทรกซึมเข้าไปหมดเลยอ่ะ เข้าตั้งรูจมูก รูขนจมูกนี่สู้ไม่ได้เลยอ่ะ เมือกเมือกต่างๆ เข้าไปจนถึงปอด เข้าไปถุงหลอดลมเล็กๆในปอด เข้าไป capillary หลอดเลือดกระจายไปทั่วร่างกาย อ่า ลองติดไอโซโทปดูแล้วเข้าไปเช็คดูมันอยู่ที่ไหนบ้าง โอ้โห ไปสะสมที่ตับเต็มเลย ไอโซโทปของฝุ่น พี เอ็ม น่ะ ก็คือตับเป็นโรงงานกำจัดสารพิษไง มันก็ไปแบบกองอยู่ที่ตับเลยเลือดไปเลี้ยงทั่ว เกิดการอักเสบไปทั่วเลย ไปเกาะอยู่ตามไหนก็ร่างกายเป็นอักเสบทุกอวัยวะ เกิดการ free radical คือสารเหมือนกับเป็นสนิมอยู่ในร่างกายอะว่าง่ายๆนะคะ แล้วงั้นอักเสบทุกระบบ ตั้งแต่ระบบที่เราหายใจผ่านเข้าไปเลยก็อะไรล่ะ ระบบหายใจใช่ไหม ภูมิแพ้ อะไรอีกบ้าง คัดจมูก แน่นจมูก หอบหืด ถุงลมโป่งพอง คือมันได้หมดเลย มันอักเสบเข้าไปหมด ไปสะสมอยู่ตามถุงลมโป่งพอง อักเสบ แน่น หอบหืดกำเริบขึ้นมานะคะ อ่า ระบบหลอดเลือด ก็ตั้งแต่หลอดเลือดสมอง เป็นสโตรก เป็นความจำหลงหลงลืมลืม เป็นพาร์กินสัน อัลไซเมอร์ ได้เพิ่มขึ้นหมดเลย เพราะว่ามันทำให้พอเลือดไปเลี้ยงสมองแล้วมีมีการอักเสบของหลอดเลือดขึ้นไปเนี่ย ก็ทำให้สารการสร้างสาร การสร้างตะกรันในสมองที่กำจัดตะกรันในสมองพาร์กินสัน พลากเพลิกอะไรมันก็กำจัดไม่ดีไง ใช่ไหม เพราะว่าเลือดมันเป็นเหมือนกับเป็นแหล่งทั้งออกซิเจนอาหารกำจัดออกมานำคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา คือมันเป็นมันทุกอย่างอะ แล้วหลอดเลือดเรามีการอักเสบอะ แล้วหัวใจอีก หัวใจก็หลอดเลือดหัวใจ ตีบ เส้นเลือดหัวใจตีบ อัตราการเต้นหัวใจมีปัญหา กล้ามเนื้อหัวใจตาย หัวใจวายไปได้เลยค่ะ ผิวหนังจะเป็นสิวผื่นแพ้ ผิวแก่ ผิวเหี่ยว เลือดไปเลี้ยงผิวน้อยลง คอลลาเจนโดนทำลาย ใช่ไหม จะตา ตาผ้า ตาอะไรระคายเคือง หูก็เป็นค่ะ หูอักเสบ อ่า หรือจะเป็นในเด็ก ในเด็กที่แบบอ่า ห้าขวบ เจ็ดขวบไปอยู่โรงเรียนเด็กการพัฒนาของปอดยังไม่ดีเลย เขาบอกการศึกษามาว่าประเทศนั้นที่มีฝุ่น พี เอ็ม เยอะๆเนี่ยทำให้การเจริญของปอดเด็กหยุดชะงัก อ่า แล้วก็ปอดคือโตไม่สมบูรณ์ว่าง่ายๆ ก็ทำให้กลายเป็นโรคปอดในอนาคต เด็กใช้ชีวิตในอนาคตได้ไม่แบบไม่เต็มศักยภาพอ่ะ คุณแบบปอดมีปัญหา อ่า คนท้องเนี่ยก็ทำให้ คนท้องก็ต้องหายใจเข้าไปแล้วมีลูกอยู่ในท้อง การพัฒนาการของเด็กอะค่ะ ตัวเล็กลงคลอดออกมาจะเกิดภาวะ ลูก น้ำหนักน้อยอ่ะแล้วก็มาเช็คดูแล้วเอ้ยการพัฒนาการของปอดของในในทารกก็จะช้าลงเกิดเป็นหอบหืดได้ในอนาคตเพิ่มขึ้นคือน่ากลัวมากหรือแบบคนที่เป็นระระบบเป็นโรคเรื้อรังอยู่แล้วอ่ะเป็นโรคกลุ่ม เอ็น ซี ดี จะเบาหวานจะความดงความดันจะโรคอะไรต่างๆเนี่ย control ได้ยากมากมันจะเกิดการอักเสบเพิ่มขึ้นไงอ่าแล้วก็ เปลี่ยนระดับยีนด้วยค่ะมันไม่ใช่เปลี่ยนแค่นั้นเปลี่ยนระดับยีนเดียวมีการศึกษาชัดเจนเลยว่าเปลี่ยนยีนคือ อี จี เอฟ อาร์ กับยีนชื่อว่า เค แอส ยีนซึ่งตัวนี้ทำให้เกิดมะเร็งปอดและมะเร็งอื่นๆด้วยนะแล้วก็ทำให้ไม่ใช่แค่เกิดมะเร็งเพิ่มขึ้นอย่างเดียวนะการกระจายพอเจอมะเร็งแล้วเฮ้ยทำไมกระจายเร็วกระจายแบบ ไม่ control ยากอะการกระจายของมะเร็งการภาวะ metas ก็เพิ่มขึ้นที่คือจากฝุ่น พี เอ็ม เข้าไปหมดเลยมันเข้าไปตลอดน่ะเข้าไปแทรกทุกอวัยวะอะ งั้นเราจะแก้ไขยังไงอะเราจะรับมือกับมันยังไงคะคุณหมอเนี่ยฟังดูแล้วน่ากลัวมากเอาอย่างนี้เรามาพูดถึงการรับมือที่เราสามารถทำได้ไม่ใช่นโยบายของประเทศนะว่าแบบต้องคุมโรงงานคุมการเข้าถนนคุณเปลี่ยนรถเปลี่ยนอะไรอย่างนั้นคือมัน มันเป็นนโยบายใหญ่ที่เราต้องมานั่งพึ่งพาเขาชีวิตเราต้องมานั่งรอรับอย่างนั้นไม่เอาเราแก้ที่ตัวเองเราไม่ต้องเอาใครมาทำให้เราแบบเหมือนแบบมาเป็นเหยื่อไงเราแก้เราเราทำได้เท่าไหนเราทำได้เต็มที่ที่ดีที่สุด งั้น ตัวเราที่ทำได้อันที่หนึ่งก็คือ ลดรับฝุ่นเข้ามาถูกไหมเออเรารู้ว่าบรรยากาศมันมีแต่ฝุ่นนะเราหนึ่งลดรับฝุ่นเข้ามาวิธีที่สองก็คือ มันเข้ามาแล้วหมอกำจัดมันออกไปหรือทำให้พิษพิษที่มันมาเข้ามามีผลต่อร่างกายเนี่ยน้อยลงซึ่งข้อแรกเลยที่งดรับฝุ่นเข้ามาทำอะไรบ้างคะ ต้องรู้ก่อนดิตอนนี้เรากำลังไปอยู่ที่บรรยากาศดีๆมีฝุ่นไหมอ่ะก็รู้ก่อนมีเครื่องวัดฝุ่นหรือโหลดแอปอะไรที่เช็คฝุ่นได้ว่าฝุ่นเราเนี่ยเป็นยังไงตอนนี้สิ่งแวดล้อมรอบกายเราเป็นยังไงเพราะอันนี้กำลังทำข้อหนึ่งนะคืองดรับฝุ่นเข้ามานะ เช็คแอปแต่ก่อนประเทศไทยเราเอาให้ห้าสิบไมโครกรัมใช่ไหมต่อลูกบาศก์เมตรตอนนี้เราก็เปลี่ยนแล้วตั้งแต่กลางปี กลางปีหกหกเราแบบว่ารักประชากรไทยเพิ่มขึ้นนะคะอ่าก็มีกฎหมายว่าเออ สามสิบเจ็ดจุดห้า เท่าอเมริกาว่าถือว่าต่ำกว่านั้นเป็นอากาศดีน่ายิ้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้ก็คือเอา สามสิบเจ็ดจุดห้า เป็นหลักพอเช็คในแอปนะ อ่าแล้วถ้ามันเกินอ่ะแล้วเราจำเป็นต้องออกอ่ะต้องแบบ เฮ้ยเป็นต้องออกจริงๆวันนี้ฉันจะอยู่ในบ้านไม่ได้คือถ้ามันเกินจริงๆเราแนะนำว่าคุณอยู่ในบ้านปิดประตูปิดหน้าต่างปิดใช้เครื่องฟอกอากาศดีๆอ่าแล้วเพราะว่ามันก็มีแทรกซึมเข้ามาอยู่แล้วอะแต่มันก็ลดลดทอนไปจำนวนหนึ่งอ่าแล้วก็ใช้เครื่องฟอกอากาศอยู่ในบ้านไม่ซักบ้านให้มันสะอาดไม่ฝุ่นเฟินยิ่งหายใจฝุ่นเข้าไปใช่ไหมไม่จุดธูปจุดเทียนสูบบุหรี่กันในบ้านอะไรพวกไม่สร้างควันอะค่ะอ่าอันนี้คืองดรับแต่ถ้าเกิดจำเป็นต้องออกนอกบ้านแล้วก็อย่างน้อยก็ใช้แมส เอ็น เก้าสิบห้า ก็ช่วยได้ตั้ง เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะใส่เสื้อแขนยาวใส่แว่นตากันตาระคายเคืองใส่เสื้อกันที่มันมาเกาะตามผงตามผิวอ่านะคะอ่าแล้วก็คือทำทำอย่างเงี้ยทำเท่าที่ทำได้อันนี้คือรับให้น้อยที่สุดหรืองดรับมันไปก็ทำให้น้อยที่สุดนะคะ อันที่สองก็คือถ้าได้รับมาแล้วอะเราทำยังไงทอนสารพิษมันยังไงหรอให้มันน้อยลงอะก็คือทำมันเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เกิด free radical ร่างกายเกิดการอักเสบงั้นเราต้องทำอะไรก็ได้ค่ะที่ทำให้ภูมิคุ้มกันเราดีสู้กับการอักเสบได้ต้านการอักเสบมันอ่าอันแรกเลยเออเราต้องรู้อีกนะเราต้องต้องดูแลตับ ดูแลลำไส้เพราะลำไส้เป็นแหล่งภูมิคุ้มกันแล้วเมื่อกี้หมอบอกแล้วว่าฝุ่น พี เอ็ม เขาเช็คดูแล้วติดไอโซโทปดูไปกองที่ตับทั้งนั้นเลยดูแลตับให้ดีตับกำจัดสารพิษได้หมดค่ะอ่าแล้วก็ไมโครไบโอมดีๆในลำไส้เราถ้าลำไส้เราเป็นแหล่งภูมิคุ้มกันทั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะดูแลสอง สองส่วนนี้ให้ดีๆเลยนะคะคือดูแลระบบภูมิคุ้มกันแหละว่าง่ายๆแล้วจะทำให้ฝุ่นเข้าไปในบุคคลคนนี้ซึ่งไม่ดูแลตัวเองเลยไม่จะกินอาหารไม่ดีแปรรูปตลอดกินเหล้าสูบบุหรี่กลางคืนไม่หลับไม่นอนได้ฝุ่นเข้าไปอีกกับอีกคนนึงโอ้ดูแลตัวเองฉันหลับ สามสี่ ทุ่มฉันอะไรดูแลตัวเองหมดเลยมีผลต่อร่างกายต่างกันเยอะมากเลยนะเอ่ออันนั้นแม้แต่ได้ปริมาณที่เท่ากันนะนี่หมอกำลังพูดถึงข้อสองแล้วข้อแรกคืองดรับรับให้น้อยที่สุดข้อที่สองคือเข้ามาแล้วเราทำอะไรบ้างคือดูแลภูมิค่ะอันแรกคือดื่มน้ำดื่มน้ำให้พอเลยน้ำมันทำให้ blood เลือดไม่หนืด blood flow ดีแล้วเลือดที่ไหลไปเนี่ยมันพาเม็ดเลือดขาว เอ็น เค ทรง K cell ก็ไปทำลายไปเก็บพวกฝุ่น พี เอ็ม ด้วยอ่าแล้วน้ำก็เป็นตัวล้างอ่ะเป็นตัวฉีดล้างสารพิษออกไปไปก็ออกมาฉี่ขับออกมาอุจจาระนุ่มไม่ไม่ก้อนเป็นเป็นขี้แพะตันดื่มน้ำเยอะๆค่ะ ข้อที่สองนอนนอนให้พอเออไม่ใช่ช่วงนี้โอ้ฝุ่นเยอะแยะยังนอนตีสองตีสามนอนให้เพียงพอค่ะเพราะนอนได้ซ่อมแซมเซลล์อ่ามันก็ เซลล์คุณตื่นมา fresh สดชื่นขึ้นจากแบบโอ้โหตับฉันต้องเหนื่อยกลางคืนคุณยังไม่นอนอีกตับก็ทำงานต่อมันไม่ได้เปลี่ยนโหมดนะคะโหมดฟังก์ชันโหมดทำงานกับโหมดโหมดพักอ่ะร่างกายจะพักเลยเป็นเป็น rest state เลยตอนที่คุณนอนหลับตับก็ได้ซ่อมแซมเซลล์ตัวเองตับก็ตื่นขึ้นมามีพลังงานเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะนอนให้พออันที่สามออกกำลังกายด้วยบางคนบอกว่าอุ๊ยออกมันจะช่วยอะไรหรอโอ้โหกระตุ้นภูมิมากๆออกนี่การศึกษาชัดเจนมากเลยนะแต่ขอออกในบ้านนะช่วงนี้ฝุ่นเยอะคุณจะไปเดินออกลันลาลันลาไม่ใช่ค่ะเออต้องไม่รับฝุ่นเข้ามางดข้อแรกก่อนแล้วออกออกในบ้านจะซื้อเครื่องปั่นจักรยานมากระโดดตบจะสควอตจะอะไรก็ได้ค่ะออกกำลังกายให้ให้เลือดมัน blood flow ดีแล้วการศึกษานะชัดเจนนะออกกำลังกายช่วยเป็นตัวช่วยขับสารพิษนะเหงื่อก็ออกนะแล้วเขามีเช็คนะว่าการสมมติว่าคุณ squat เนี่ยแม้แต่เขาเช็คดูเนี่ยเม็ดเลือดขาวที่ muscle ก็เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะคือมันมันช่วยช่วยระบบภูมิคุ้มกันอะดีมากๆอ่าข้อที่สี่ก็คือไม่เครียดอ่าซึ่งถึงแบบหมอเงี้ยก็รู้อยู่ว่าฝุ่น พี เอ็ม ตอนนี้ในประเทศไทยเราเยอะมากเลยในกรุงเทพที่อยู่หมอโซนอยู่พุทธมณฑลเงี้ยโอ้โหโรงงานอะไรก็คือมันก็ฝุ่นนะคะอ่า ก็ อย่าไปเราก็บอกว่าเราทำเท่าที่เราทำได้ทุกคนก็ต้องเคยเจอเรื่องเครียดต่างๆมาไม่ใช่เป็นคนแรกของโลกที่เราเจอจริงไหมประเทศบางประเทศนี่โหฝุ่น พี เอ็ม เยอะเขาอยู่กันมาได้แค่ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองค่ะไม่เครียดค่ะเราผ่อนคลายเรารีแลกซ์ความเครียดนี่ทำลายทุกระบบทำลายภูมิคุ้มกันค่ะไม่เครียดแต่ละคนมีวิธีกำจัดความเครียดที่แตกต่างกันไปอ่าก็ฟังคลิปเรื่องความเรื่องเครียดของหมอก็ได้นะหมอบอกแล้วว่าเครียดควรหาอะไรกินคาโมไมล์ชายังไงอะไรอะไรอย่างนั้นก็เป็นเรื่องเครียดวันนี้หมอจะมาพูดถึงว่าเราทำยังไงได้บ้างที่จะลดทอนพิษที่มันเข้ามาแล้วอ่ะข้อหนึ่งคือไม่รับเข้ามารับให้น้อยที่สุดอันที่สองคือมันเข้ามาแล้วทำอะไรได้บ้างอ่ะดื่มน้ำไม่เครียดออกกำลังกายการนอนต่อไปก็คือ อาหารอาหารสำคัญมากๆต้องทานอาหารยังไงคะที่ลดการอักเสบตอนนี้การอักเสบในร่างกายเราตรึมเลยลดการอักเสบแล้วก็เพิ่มเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระให้มัน healthy กินอาหารที่ healthy อาหารที่อักเสบเช่นอะไรบ้างล่ะพวกน้ำตาลน้ำตาลคือยาพิษน้ำตาลหรือแป้งขัดขาวไม่ต่างกับน้ำตาลเลยค่ะคุณกิน โดนัทเข้าไปชิ้นหนึ่งน้ำตาลทั้งนั้นน่ะบอกว่าโดนัทอันนี้เป็นรสจืดอะไรหรือแบบครัวซองรสจืดไม่หวานเลยแต่มันคือแป้งขัดขาวแป้งที่ผ่านโรงงานอุตสาหกรรมมันคือน้ำตาลทั้งนั้นค่ะอ่ามันย่อยในปากก็กลายเป็นน้ำตาลแล้ว อาหารแปรรูปอาหารแปรรูปคืออาหารที่เรามองภาพเดิมไม่เห็นน่ะอ่ะคุณกินสับปะรดกินได้คุณกินพายสับปะรดหรอมันคือสับปะรดหรอนี่ใช่ไหมคุณกินหมูชิ้นๆคุณกินหมู อะไรอย่างเงี้ยได้กินกินผัดหมูอะไรต่างๆได้เอานั้นมาทำเป็นกุนเชียงมาจากหมูหรออะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่พวกนี้มาใส่สารปรุงแต่งแปรรูปอะไรสารคงตัวสารเอา emulsifier อะไรเยอะแยะไปหมดเลยค่ะยิ่งกระตุ้นการอักเสบงดพวกนี้เลยงดเลี่ยงพวกไขมันทรานเบเกอรี่ต่างๆกระตุ้นการอักเสบมากเป็นไขมันที่ร่างกายเราไม่รู้จัก ส่งมาการีนอะไรพวกนี้ค่ะไขมันทรานทั้งนั้นลดอาหารที่ผัดทอดเป็น deep fry ผัดแบบโอ้โหทอดซ้ำๆซ้ำๆพวกนักเก็ต พวกปาท่องโก๋ในกระทะที่ทอดปาท่องโก๋คิดว่าเขาเปลี่ยนน้ำมันทุกกี่เหรอมันไม่ใช่น้ำมันนั่นแหละค่ะทอดไปทั้งวันแล้วก็มันความร้อนมัน deep fry มันทอดแบบอ๋อ พวกนี้ค่ะกระตุ้นการอักเสบมากๆซึ่งอยากจะรู้รายละเอียดไปฟังในแต่ละคลิปนะหมอก็พูดไว้แล้วว่าอ่าสมมติไขมันทรานก็คีย์เลยไขมันทรานกับหมอปุ้มก็ฟังเลยอ่าหรือเรื่องอ่าเรื่องอาหารแปรรูปก็อาหารแปรรูปกับหมอปุ้มแล้วก็ฟังไปอะไรคะว่าหมอพูดรายละเอียดของเรื่องนั้นๆแต่วันนี้หมอจะมาพูดถึงรับมือกับฝุ่นมันยังไงดีล่ะพอมันเข้ามาแล้วเนี่ยก็เลี่ยงอาหารพวกนี้ซะแล้วก็ทานอะไรคะ พืชผักพืชผักผลไม้เพราะอะไรมันมีทั้งไฟเบอร์ เอากำจัดสารพิษออกมีทั้งสารต้านอนุมูลอิสระที่ชัดเจนมากว่าพอเราเราได้รับฝุ่น พี เอ็ม เข้าไปเราจะเกิดอนุมูลอิสระ free radical เป็นอนุมูลอิสระที่เยอะมากต้องใส่สารต้านมันซึ่งร่างกายเราก็สร้างได้เองแต่สร้างไม่พอลดลงต้านสารต้านอนุมูลอิสระจะลดลงเมื่ออายุเพิ่มขึ้น มันสร้างที่ไหนล่ะ มันสร้างกลูตาไทโอน สร้าง superoxide dismutase ที่ตับ แต่มันก็สร้างได้ลดลง แล้วแถมเราได้ได้อนุมูลอิสระเพิ่มขึ้นน่ะ เราก็ต้องใช้ตัวต้านเยอะๆ กินพืชผักเลยค่ะ พวกสารต้านอนุมูลอิสระไม่มีในเบเกอรี่นะคะ มีในพวกพืชผักหลากหลายชนิด ซึ่งแต่ละชนิดก็แตกต่างกัน ไม่สะดวกออกซี่อ่ะ ออกซี่ อ่า วันนี้จะเคลื่อนขึ้นไปหยิบนิดนึง อ๋อ ออกซี่ อืม ออกซี่ไฟเบอร์เนี่ย โห มีสารต้านอนุมูลอิสระที่แบบยังฤทธิ์ synergistic อยู่ยังฤทธิ์อยู่เนี่ยถึง หกพัน โอแลกนะเอ่อซึ่งแทบจะเพียงพอสำหรับคนที่ไม่ไม่เครียดเยอะอะแต่ถ้าเกิดยุคนี้เขาบอกทั้งความเครียดทั้งฝุ่นทั้งอะไรต่างๆมากมายก็อาจจะประมาณต้องการประมาณ แปดพัน ถึง หมื่น โอแลกอ่านะคะก็กินทั่วไปด้วยก็ได้อาหารด้วย อันนี้ก็คือหมอรับนำเข้าจากฝรั่งเศสนะไอตัวสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมันมีเช็คมาแล้วมันเป็น food มันเป็นแบบ good manufacturing ไม่มีไม่มีพวกสารเคมีพืชผักยุคนี้ก็ต้องระวังนะ แบบหมอเนี่ยซื้อลูกหม่อนมาปลูกเองมันขึ้นจักระจิ้วเดียวอ่ะหมอปลูกลูกหม่อนตั้งหลายลูกนี่เอามาให้หลายต้นนี่เอามาให้มันขึ้นแบบหืมเปรี้ยวมากแข็งโป๊กมันเหมือนแบบเออแต่ซื้อเขามาโอ้โหทำไมสวยขนาดนั้นยาฆ่าแมลงตึมเลยค่ะ แล้วก็แบบโอ้โหไม่รู้ว่า fix เอาไว้กันกันเสียไหมหมอมากินแล้วรสชาติเหมือนสารเคมีหมอให้ทิ้งทั้งล็อตนั้นเลยนะ ก็คือขนาดนี้แช่เบกกิ้งโซดานะคะแต่มันก็ล้างได้แต่ผิวข้างนอกป่ะก็คือเรื่องพวกนี้ต้องระวังนิดนึง กินพืชผักเข้าใจดีแต่ต้องล้างให้สะอาดหมอเคยทำคลิปเรื่องการล้างพืชผักไว้แล้วนะ ก็ลองไปดูว่าใช้ด่างทับทิมได้กี่เปอร์เซ็นต์ ใช้เบกกิ้งโซดาใช้ล้างน้ำผ่านจะอะไรยังไง ก็ลองไปทำตามนั้น แต่ของหมอแช่เบกกิ้งโซดาทิ้งไว้แบบ สิบห้า นาทีแล้วก็ล้างน้ำเปล่าไหลผ่านอีกนะ แต่ก็ล็อตนั้นถึงล้างแค่ไหนมันก็ยังมีแบบบางครั้งหมอเคยซื้อบลูเบอรี่มา แช่เบกกิ้งโซดาออกมาเป็นสีสีม่วงเลยอะมีที่ไหนมันชุบสีไงโอ้น่ากลัวมากยุคนี้นะคะ แต่หมอกำลังพูดว่าออกซิไฟเบอร์นี่เราสกรีนจนผ่านเพราะนั้นมาหมดหมอไม่ต้องการเป็นโรคอีกแล้วค่ะ หมอไม่ต้องการที่จะรับอะไรเข้าไปกระตุ้นการอักเสบจนไทรอยด์เป็นพิษ myasthenia gravis กินยากดภูมิ ผื่นคันต้องฉีดโซแลของหมอหมอทำมาหมดแล้วค่ะ จนมาหายได้ทุกโรคยาเป็นศูนย์เนี่ยไทรอยด์เป็นพิษของหมอนี่เป็นเป็นห้าเท่านะตอนนั้นน่ะหมอเปลี่ยนตัวเองหมด แนะนำออกซี่เลยหมอกินวันละซองถ้าแต่วันไหนที่กินพวกนี้จัดให้เป็นแบบผักผักเป็นแต่ละมังก็ไม่ได้กินค่ะ วันไหนที่ต้องออกไปทำงานกินกะเพราไก่ไข่ดาวข้าวมันไก่อะไรก็กินดักไว้ค่ะ ได้ไฟเบอร์เยอะมากอ่าแล้วก็เหมือนแทบจะแทบจะเกือบจะเพียงพอแล้วสองในสามของความต้องการของร่างกาย แล้วมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมาก โดยที่ปลอดภัยฤทธิ์ยัง synergistic effect กันอยู่นะคะอืมซึ่งก็กินพืชผักธรรมชาติก็ได้นะ แต่ก็เลือกชนิดที่ต้านอนุมูลอิสระเยอะๆอ่ะ บีทรูทขมิ้นชัน หน่อไม้ฝรั่งบรอกโคลี กระเทียมมะขามป้อมอะไรพวกนี้ค่ะได้เลยนะคะอันนี้คือตัวแรกที่ร่างกายเราควรที่ต้องได้คือพืชผักผลไม้ซึ่งมีไฟเบอร์มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระสูงๆอันที่สองคือต้องการได้ก็คืออาหารที่ช่วย ดูแลลำไส้ที่หมอบอกแล้วว่าระบบภูมิคุ้มกันอยู่ที่ลำไส้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ไปเลยค่ะทั้งพรีและโปรไบโอติกอ่าพรีไบโอติกก็คืออาหารที่เลี้ยงมันใช่ไหมก็พวกอะไรล่ะถั่วต้มต่างๆกระเทียมหอมใหญ่พวกนี้เป็นพรีไบโอติกหมดค่ะคือผ่านการย่อยอาหารทุกอย่างไม่ได้เป็นพรีไบโอติกนะเออมันคือพวกพืชผักผลไม้ทุกตัวไม่ใช่ค่ะมันต้องมันต้องผ่านการย่อยที่ลำไส้ที่กระเพาะลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่แล้วก็มาเป็นอาหารของแบคทีเรียที่ลำไส้ใหญ่ large intestine เออมันถึงจะเป็นเป็นกลุ่มพรีไบโอติกคืออาหารเลี้ยงมันนะก็คือพวกถั่วต่างๆเบต้ากลูแคนถ้าเกิดจะหาซื้อนะก็คืออยู่ในโปรเบต้าเนี่ยโปรเบต้านี่เป็นพรีไบโอติกชั้นดีนะเบต้ากลูแคนเนี่ยมันคือ เขาเรียกว่าเป็นพรีไบโอติกชั้นเลิศนะว่าง่ายๆก็คือแต่ถ้าเกรดดีก็คือเกรดหนึ่งสามหนึ่งหกซึ่งอยู่ในโปรเบต้าในโปรเบต้าที่มีทั้งมะรุมมะขามป้อมขมิ้นชันครบเลยค่ะเป็นตัวช่วยเสริมสร้างภูมิดูแลลำไส้ได้ดีมากนะ เนี่ยก็แนะนำค่ะเพราะว่าเราต้องกินอาหารที่มันดูแลลำไส้แล้วก็มีสาร สาร ต้านอนุมูลอิสระเยอะๆประมาณนี้นะแล้วก็อีกอีกตัวหนึ่งที่จะดูแลลำไส้ต้องมีทั้งกลุ่มพรีและโปรไบโอติกโปรไบโอติกก็คือพวกกิมจินัตโตะเทมเป้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ sauerkraut apple cider vinegar พวกพวกของหมักดองธรรมชาติอ่ะไม่ใช่หมักเป็นไส้กรอกอีสานอย่างนั้นไม่ใช่นะคือเป็นหมักดองที่จากพืชจากธรรมชาติเนี่ยนะคะแล้วหมักดองให้สะอาดให้ดีเนี่ยก็จะคือกินเข้าไปก็จะได้เป็นเป็นแบคทีเรียดีๆเข้าไปขยายพันธุ์ต่อในลำไส้เราอ่าซึ่งก็คือเป็นการดูแลลำไส้พอลำไส้เราสะอาดมีไมโครไบโอมที่ดีรู้ไหมไอ้ฝุ่น พี เอ็ม เนี่ยมันทำลายไมโครไบโอมทั้ง ทุกทุกส่วนเลยนะผิวหนังเราก็มีไมโครไบโอมแต่ไมโครไบโอมตัวดีๆจะอยู่ที่ลำไส้เราเนี่ยค่ะลำไส้เราสัก แบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเป็นแบคทีเรียดีๆอยู่ที่ลำไส้เรา นะก็คืองั้นก็คือได้รับฝุ่นไปเห็นป่ะอะไรอะสิวเสวขึ้นหน้าเหี่ยวหน้าแก่อืมแล้วก็ลำไส้เราหลั่งภูมิไม่ดีภูมิคุ้มกันจะเพี้ยนไปเกิดการอักเสบในร่างกายนะคะงั้นก็คือให้กินแบคทีเรียกลุ่มแบคทีเรียดีๆไม่สะดวกก็คิวแบคเลยเพราะคิวแบคนี่มีแบคทีเรียสายพันธุ์ฮีโร่ที่ทนทนกรดมันต้องทนกรดในกระเพาะทนด่างในลำไส้เล็กอ่าแล้วก็ให้มาอยู่ในลำไส้ใหญ่ได้ถึง แปดพัน ล้าน ซี เอฟ ยู ซึ่งเช็คมีเช็คแล้วว่ายังอยู่ครบนะคะเอ่อซึ่งการกินเสริมไปเนี่ยควรกินประมาณ หนึ่งพัน ถึงไม่เกิน หนึ่งหมื่น เอ่อซึ่งหมอก็เอาเลยประมาณแบบ แปดพัน ไม่ใกล้ใกล้ใกล้หมื่นประมาณนี้เพราะอาจจะมีการสูญเสียระหว่างทางอันนี้ค่ะแล้วกินอาหารธรรมชาติไปด้วยซึ่งใน คิวแบค นี่มันมี แบบมีมีแบบเขาเรียกว่ามีสารอาหารให้มันอยู่แล้วนะเขาเรียกเป็นซินไบโอติกอะไม่ใช่แค่โปรไบโอติกมันมีฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์คือเป็นอาหารเลี้ยงมันอะซึ่งมันเป็นฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ที่บริสุทธิ์เหมือนในนมแม่เลยค่ะก็คือที่ที่ลูกเกิดออกมาเนี่ยแบคทีเรียเป็นศูนย์นะที่ตอนอยู่ในท้องอะพอเกิดออกมาแค่ดูดนมแม่ดูดนิ้วตัวเองอะไรแค่สองชั่วโมงเพิ่มมาเป็นร้อยล้านพันล้าน เพราะว่าน้ำนมแม่มันมีฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ซึ่งในนี้ค่ะหมอใส่ไปเป็นบริสุทธิ์ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็แนะนำก็คือให้คนหนึ่งดูแลลำไส้จะกินอะไรก็ได้ค่ะจะเป็นอาหารธรรมชาติหรือจะอาหารเสริมช่วงนี้ก็แล้วแต่หมอไม่ได้ต้านอาหารเสริมนะเพราะตัวหมอกินหมอเคยหมอก็ไม่เคยกินอาหารเสริมแล้วก็มามาป่วยแล้วก็มามาศึกษาแล้วก็มากินนะคะแล้วก็เลยรู้ว่าเฮ้ยมันยังไง เช่นเหมือนตอนที่หมออยู่ที่โรงพยาบาลชั้นนำตอนนั้นเนี่ยคนไข้วัยทองหมอเป็นหมอสูใช่ไหมหรือคนท้องอย่างเงี้ยหมอจะคนมาต้องการให้แคลเซียมเนี่ยแคลเซียมที่โรงพยาบาลเป็นคาร์บอเนตอย่างเงี้ยเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตแคลเซียมซิเตรตซึ่งดูดซึมน้อยค่ะไม่เกินแบบ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็ดูดกินเข้าไปก็ตกตะกอนตามหลอดเลือดตามเต้านมเมมโมแกรมทีนึงโหเห็นแคลเซียมตกตะกอนตามต่อมลูกหมากตอนนั้นหมอยังเขียนให้คนไข้อะไปซื้อแคลเซียมตอนไปต่างประเทศไปซื้อ L-threonate จนพอหมอมาก็คิดว่าเฮ้ยทำไมตอนนั้นมันเป็นช่วงโควิดที่ปิด ปิดประเทศน่ะหมอทำเองเลยนะหมอทำเป็นแคลแอลเลยนะเป็นแคลเซียม L-threonate เลยนะคือแบบให้ให้ทานให้แบบรู้เลยว่าต้องแบบเออมีสังกะสีต้องมีงาดำลดการอักเสบในร่างกายมีคอลลาเจน type two คือหมอก็ศึกษาจนทำขึ้นมาเองแล้วหมอกินของตัวเองอะค่ะแล้วก็เลยแบบอ่ะเพื่อนๆคนไหนอยากก็แบ่งปันด้วยแต่คนไหนอยากจะเบิกได้จะกินของโรงพยาบาลคาร์บอเนตซิเตรตอะไรก็แล้วแต่ค่ะหรือจะกินปลาเล็กปลาน้อยอะไรก็ได้เออแต่ก็ขอให้ถึงกินให้เพียงพอนะคะนี่มาพูดเรื่องแคลเซียมไปแล้วซึ่งไม่เกี่ยว ซึ่งอันนี้หมอกำลังจะพูดถึงว่าร่างเราจะลดทอนพิษของฝุ่นเนี่ยได้ยังไงก็คืออีกอันนึงคือ โอเมก้าสามจะลดการอักเสบในร่างกายมากฝุ่นไอ้พวก free radical มันทำให้ร่างกายเราเกิดการอักเสบอ่ะเราต้องลดการอักเสบในร่างกายกินโอเมก้าสามเลยค่ะกินอะไรบ้างล่ะ flaxseed chia seed แซลปลาแซลมอนปลาที่มันมีโอเมก้าสามเยอะๆซึ่งก็มีหลากหลายค่ะแต่เราไม่รู้ว่าโดสไงแล้วก็พวกนั้นก็ระวังนิดนึงกินเพื่อความอร่อยโอเคปลาเนี่ยองค์การอนามัยโลกบอกให้กินแค่สองครั้งต่ออาทิตย์นะในเจ็ดวันให้กินได้แค่สองครั้งนะเพราะว่า นะ มันมันเดี๋ยวนี้ปลามันมีไมโครพลาสติกเอาไปตรวจเขามีการศึกษาไปตรวจในตลาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะทุกทุกทุกปลาทุกร้านค้าในตลาดเจอไมโครพลาสติกหมดเอ่อเจอสารปลอดตะกั่วดีบุกเลยถ้ารับเอามาจากทะเลถ้าเลี้ยงเองเดี๋ยวนี้ก็ใส่ยาใส่สารอะไรเร่งเยอะแยะก็แนะนำว่ากินโอเมก้าสามเลยก็ได้นะถ้าถ้าไม่สะดวกนะคะแบบของหมอนี่ถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ต่อเม็ดนะเพียงพอเลยเม็ดเดียวพอเลยแล้วมีโคเอนไซม์ คิว เท็น ด้วยนะช่วย boost พลังงานช่วยเพิ่มพลังงานให้เซลล์ เพื่อนๆรู้กันไหมโอเมก้าสามที่ไปซื้อทั่วไปมันเป็น อี พี เอ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวกอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก ดี เอช เอ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่ะได้สามร้อย แต่เขียนว่าเม็ดหนึ่ง หนึ่งพัน มิลลิกรัมเป็นน้ำมันอื่นๆค่ะซึ่งเราไม่ได้ต้องการเราไม่ต้องการน้ำมันที่ไม่ดีเข้าร่างนะ นะคะ อุตส่าห์ดูแลซะดีๆ ไปซื้อโอเมก้าสามกินแต่มีกินน้ำมันเข้าไปทุกวันทุกวันเลยน้ำมากกว่าอีกเจ็ดร้อยอ่ะมันมากกว่าไอ้สามร้อย อี พี เอ บวก ดี เอช เอ ที่เราได้ไปอีกนะ อ่าซึ่งของหมอนี่แบบ pure เลยค่ะ เป็นโอเมก้าสาม pure ๆ บวกโคเอนไซม์ คิว เท็น ด้วย แล้วเม็ดหนึ่งถึงตั้งเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิกรัม แล้วมีใบ cert พร้อมอ่ะว่าคุณไม่มีโลหะหนักปรอทตะกั่วพลาสติกอะไรทั้งหลายนะคะ ก็แต่เพื่อนๆสะดวกไงก็แล้วแต่นะคะ แล้วที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะ ดูแลตับกินอาหารพวก พวกแดงๆอ่ะ บีทรูทอะไรพวกนี้ค่ะ ดูแลตับขมิ้นชันนี่บำรุงตับได้ดีมาก ซึ่งอยู่ในโปรเบต้านะ การศึกษานี่คือช่วยบำรุงตับเลยอ่ะเพราะว่าตับเป็นตัวกำจัดสารพิษ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือวิตามินดีค่ะ ซึ่งช่วงนี้ตากแดดไม่ได้ เพราะพอไปโดนแดดก็คือรับฝุ่นเข้าไปด้วยใช่ไหมมันก็ไม่คุ้มมาใส่ เอ็น เก้าสิบห้า ไปเดินโดนแดด ออกซิเจนก็เข้าน้อย อย่างน้อยก็ป้องกันได้ถึงจะ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่รู้จะออกไปทำไมไง อยู่ในบ้านฟอกฟอกเครื่องฟอกอากาศดีกว่า แต่จะขาดวิตามินดีค่ะ ซึ่งวิตามินดีนี่เป็นวิตามินแห่งชีวิตนะเป็นตัวกระตุ้น boost ภูมิอย่างดีมาก รู้ไหมเม็ดเลือดขาวเราเนี่ยนะ มาดูเยื่อหุ้มเซลล์ทุกตัวจะมีวิตามินดี receptor ค่ะ คือมันต้องใช้วิตามินดีอ่ะภูมิถึงจะดีมากจำตอนโควิดได้มาโหคนหาวิตามินดีกันใหญ่เลย เพราะว่าจะ boost ภูมิ พี เอ็ม ก็เหมือนกันค่ะ ช่วยช่วยช่วยกินวิตามินดีเสริมเลย ซึ่งวิตามินดีอย่ากินเสริมเยอะนะคะ มันเป็นวิตามินที่ละลายในไขมัน เอ ดี อี เค ละลายในไขมัน แต่พวกวิตามินซีคุณกินเยอะคุณก็ฉี่ออกไป วิตามินดีก็ฉี่ออกไป กินวิตามิน บี จะฉี่เหลืองๆอะไรอย่างนั้นใช่ไหม แต่วิตามินดีไม่ใช่ค่ะ กินเยอะมันสะสมในร่างกายเป็นพิษได้ คุณต้องกินวันหนึ่งไม่เกิน ห้าพัน ไอ ยู แต่ถ้าเกิดว่าตาม แต่ถ้ากินมาเป็นแบบ สองหมื่น เช่นตามโรงพยาบาลให้เป็นวิตามินดีสอง สองหมื่น ไอ ยู คุณก็ต้องกินอาทิตย์ละเม็ด แต่หมอแนะนำถ้าจะเสริมเสริมเป็น ดี สาม เหมือนกับร่างกายเราสร้างเอง ไม่ใช่เป็น ดี สอง ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรอีกเยอะ แล้วก็คุณภาพ ดี สาม จะดีกว่านะ แต่ก็ถ้ามันได้ฟรีมาบางคนบอกเบิกได้ที่โรงพยาบาลได้ ดี สอง ก็กินไปค่ะ เสียดายเงินต้องไปหาซื้อใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าจะซื้ออยู่แล้วเนี่ยเป็น ดี สาม ดีกว่า ดี สอง แล้ว ดี สาม เนี่ยขอวันละอย่าเกิน ห้า ห้าพัน ไอ ยู ค่ะ สัก สามพันห้าร้อย แบบของหมอเนี่ย สามพัน สามพันห้าร้อย ผสมวิตามิน เค ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่ามันก็ก็ช่วยช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันดีมากอ่ะอ่าซึ่งซึ่งตอนนี้เคยทำอะไรก็ได้ค่ะ ที่เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ พี เอ็ม ที่มันได้รับเข้ามานี่พูดถึงข้อสองนะ ข้อหนึ่งคือลดการรับ ข้อที่สองคือเสริมสร้างภูมิคุ้มกันก็กินอาหารธรรมชาตินั่นแหละ ที่หมอพูดพืชผักต่างๆโอเมก้าสามหามาทาน วิตามินดีเสริมหน่อยถ้าโดนแดดไม่ได้ กินขมิ้นชันมะรุมมะขามป้อมอ่าซึ่งก็อยู่ในโปรเบต้าอะไรเงี้ยบีทรูทนี่ดูแลหลอดเลือดดีมากนะไบโอดีพัทนี่เป็นสารสกัดจากบีทรูท flaxseed อะไรอย่างเงี้ยค่ะปรับสมดุลฮอร์โมนดูแลหลอดเลือดเลือดไหลเวียนดีเลี้ยงอะไรไปดี เพราะมันคือบีทรูทอะค่ะบีทรูทนี่จะเพิ่ม ไนตริกออกไซด์การศึกษาบีทรูทเป็นพืชที่มีไนตริกออกไซด์สูงมากจะแทบระดับหนึ่งของโลกแล้วมั้งแล้วไนตริกออกไซด์การศึกษาคือเพิ่มเลือดเพิ่มออกซิเจนเนี่ยนำเลือดไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆเพิ่มขึ้นเป็นสี่ร้อยเท่าเลยนะก็คือทำอะไรก็ได้ค่ะที่ทำให้ร่างกายลดการอักเสบอ่าแล้วก็ทานอาหารที่มัน healthy มีประโยชน์นี่ก็หมอมาพูดว่าอย่าไปท้อใจเราต้องอยู่ในในนี้เราย้ายประเทศไม่ได้อ่าก็ทำสองข้อนี้งดรับกับเข้ามาแล้วเราทำอะไรบ้างที่ช่วยมันได้บ้างอ่าดูแลตับดูแลลำไส้นะคะก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ค่ะก็กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามกันนะคะในคลิปต่อไปค่ะขอให้เพื่อนๆแข็งแรงนะคะสนใจผลิตภัณฑ์ก็ติดต่อน้องแอดค่ะสวัสดีค่ะ